สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาวันนี้นะคะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้แนนเข้าสวนเนาะ เดี๋ยววันนี้แนนจะพาไปเปลี่ยนดินของ ดอกหน้าวัวกันนะคะ หน้าวัวของแนนอยู่ใน กระถางขนาดเล็ก ดังนั้นรากของเขาเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อให้ดอกหน้าวัวของเราไม่โทรมนะคะ แล้วก็ออกดอกให้เรานะ เดี๋ยวแนนจะมาบำรุงโดยการเติมปุ๋ยละลายช้านะคะ แล้วก็เปลี่ยน ให้น้องลงในกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ใครที่ชอบการปลูกไม้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย
นะคะ อันนี้เป็นดินขุยมะพร้าวหมักนะคะ แนนได้ขุดออกจากบ่อที่แนนเลี้ยงอะโลคาเซียนะคะ กระถางที่ใช้จะใช้กระถาง 6 นิ้วนะคะ เวลาที่เพื่อนๆดูกระถางให้เลือกกระถาง 6 นิ้วที่ก้นลึกนะคะ กระถาง 6 นิ้วจะมีหลายแบบ แนนเคยสั่งซื้อแล้วได้กระถางมาอีกแบบหนึ่งจะเป็นปากกว้างก้นเตี้ยนะคะ นี่ อันนี้คือปากกว้างก้นเตี้ยแต่เป็น 6 นิ้วนะคะ เขาวัดจาก เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกระถางนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น 6 นิ้วเหมือนกันแต่ก้นจะสูงกว่านะคะเนี่ยค่ะ เลือกเอานะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบว่า ไม้ที่ทรงไม่สูงมากก็ใช้ตัวเตี้ยนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นไม้ทรงสูงก็ให้ใช้ก้นลึกนะคะ ทุกคนอันนี้เป็น 6 นิ้วเหมือนกันเนาะตัวที่แนนจะใช้บำรุงนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือ ปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยละลายช้า อันนี้แนนซื้อแบบแบ่งขายมานะคะเขาชั่งเป็นกิโลนะคะ ถุงละกิโล ซื้อแบบแบ่งขายออสโมโคสนะคะออสโมโคสเป็นยี่ห้อนะคะ ซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้ แต่สูตรที่เราใช้คือสูตร 13 13 นะคะสำหรับไม้สวยงามเนาะสูตร 13 13 13 นะคะ ถ้าใครจะซื้อนะ แต่แนนไม่ได้จำหน่ายเนาะแนนไม่ได้จำหน่ายค่ะ นี่คือ ดอกหน้าวัวนะคะ ดอกหน้าวัวสีชมพู เห็นไหมคะ สีชมพู ดอกอ่อนๆที่แตกขึ้นใหม่จะเป็นสีชมพูแบบนี้ แต่ถ้าเป็นดอกไหนที่อายุเยอะแล้วน้องจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสวยไหมคะ แดดจับพอดีเลยเหมือนกันส่องสปอตไลท์เลยเนี่ยค่ะ หัวแนนก็ทองเหมือนกันค่ะ โดนแดดเลียนะคะ ทุกคนดูนี่นะคะ สีชมพูเปลี่ยนเป็นสีเขียวเขาสามารถสังเคราะห์แสงได้ เนื่องจากใบที่เราเห็นเป็นสีเขาคือใบประดับนะคะ ดังนั้นใบประดับกลุ่มนี้เมื่ออายุเยอะแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสังเคราะห์แสงได้ค่ะ ส่วนตัวดอกเขาจริง ๆ คือตัวยาวๆตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะนี่คือดอกของเขานะคะ ถ้าน้องเป็นแบบนี้แล้วไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวตัวใหม่ที่ขึ้นมาสีเขาจะสวยเอง ตัวนี้เราไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ น้องก็สวยเหมือนกันนะคะ เก็บไว้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูรากว่าทำไมแนนถึงต้องเปลี่ยนกระถางนะดูนะคะ รากเขาเยอะมากแล้วสงสารน้องไอ้สีเหลืองๆกลมๆที่เพื่อนเห็นอันนั้นคือออสโมโคสนะคะ เห็นไหมคะออสโมโคสจะเป็นปุ๋ยที่มีการละลายออกมาตามความต้องการของพืชนะคะใส่ครั้งหนึ่งอยู่ได้ถึง3เดือนเนาะดังนั้นถ้าเราดูแลเขาพืชกลุ่มนี้ง่ายมากเลยก็แค่ให้เขา3เดือนครั้งแค่นั้นเองนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยค่ะ ถาง6นิ้วนะคะวางลงไปเห็นไหมคะ แทบจะไม่ต้องใส่อะไรเลยแต่อย่างน้อยน้องก็ได้เปลี่ยนนะคะน้องก็ได้เปลี่ยนเราจะเอาขุยมะพร้าวลงไปเติมให้นะคะอย่างน้อยรากของเขาก็ยังมีพื้นที่หายใจนิดนึงนะคะ มะพร้าวของแนนไม่ใช่ขุยมะพร้าวล้วนนะคะเป็นขุยมะพร้าวที่หมักกับปุ๋ยขี้วัวนะคะแล้วก็ดินด้วยนะคะดังนั้นเขาก็จะได้รับสารอาหารไปด้วยเนาะ ใครที่ปลูกไม้สวยงามหรือว่าไม้ตัวอื่นๆก็ทำแบบนี้ค่ะ ใครที่ปลูกไม้สวยงามหรือไม้ตัวอื่นนะคะ เราก็ทำแบบนี้ใส่ลงไปเลยเราจะแนนไม่ใส่ดินนะคะแนนไม่ใส่ดิน เป็นดินที่ผสมแล้ว แล้วก็จะให้ออสโมโคสน้องนะคะ ใส่แค่นี้น้องก็ดีใจมากๆแล้วแบบโอ้ได้เปลี่ยนบ้านใหม่นะคะ เมื่อกี้ลืมรองดินไว้ก้นกระถางถ้ารองไว้เดี๋ยวเขาจะสูงเกินไปนะคะแค่นี้น้องก็ดีใจสุดๆแล้วค่ะ ออสโมโคสไม่เป็นอันตรายต่อระบบรากด้วยนะคะเขาโอเคมากเลยถ้าใครใส่ไปเลยค่ะ นี่ประมาณหยิบมือนะคะใส่ไปได้เลย ตัวนี้ชอบแดดแล้วก็ชอบน้ำนะคะอันนี้คือสีแดงนะคะทุกคนสีแดง ดอกออกใหม่ก็จะแดงแบบนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนน้องน้องก็จะ สงสารน้องนะเพราะว่าสารอาหารเริ่มหมดแล้วนะคะน้องกอใหญ่มาก นี่อุ้ยทุกคนดู สงสารไหมอะสงสารไหมดูรากเขานะคะ น้องเขาแบบโอ้ยตายแล้วขอบคุณค่ะตัดออกเลยนะ นี่ ตัดออกแล้วนะคะเพราะว่าใบเขาเสียนะคะสีแดงเนาะใบเขาเสียแบบนี้เอาออกค่ะ กระถาง6นิ้วเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นก็คือลง10นะคะใครอยู่ในกระถาง4นิ้วก็เอาลง6ค่ะ แต่ถ้า อยู่ที่บ้านนะคะมีพื้นที่เยอะลงต้นกระถางใหญ่ไปเลยน้องจะสวยเลยอันนี้สีชมพู อันนี้น้องสีแดงนะคะน้องสีชมพูนะคะส่วนสีขาวบอกเลยว่าสีขาวหายากมากนะคะทุกคนที่สีแดงค่ะ
ดินปลูกสวย
สวยไหมเทลตัวนี้จะผสมเยอะมากเลยนะคะทุกคนจะค่อนข้างที่จะนิ่มนะคะ แล้วก็แนนได้ผสมเอา ขี้ไก่แล้วก็มูลไส้เดือนลงไปแล้วนะคะถ้าใครจะปลูกไม้อ่อนไม่แนะนำให้ใช้ปุ๋ยเม็ดก่อนนะคะเพราะว่า น้องเขาจะ คือถ้าอากาศร้อนนะคะมันจะทำให้ต้นกล้าของเราไหม้นะคะต้องให้น้ำเพียงพอด้วยนะคะ ต้นกล้าเล็กๆแบบนี้ เด็ดใบไหนเสียนะคะใบไหนเสียไม่เอานะคะเราก็เด็ดออก เด็ดออก กระถางที่ปลูกนะคะกระถางที่ปลูกก็ใช้กระถาง6 นิ้วนะคะ นี่ถ้าเราลงต้นเคลเราจะลงให้สุดเลยนะคะดูนะคะ ขุดแบบนี้เลยให้เขาติดก่อนแล้วเรามาให้ปุ๋ยทีหลังได้นะคะใส่ลงไปค่ะ แค่นี้แล้วก็ปิดแค่นี้เห็นไหมคะ นี่แค่นี้พอ อย่าลงลึกมากนะคะถ้า ลงสูงกว่านี้เขาก็จะโยงนะคะทรงจะไม่สวยแต่ถ้าลงลึกมากกว่านี้เดี๋ยวเขาจะไปโดนยอดของเคลจะทำให้เคลเน่านะชาร์จนะคะ
อันนี้สวิต
ปลูกเหมือนกันเลย เคลชอบน้ำไหมก็ขอให้น้ำพอค่ะแต่ถ้าลดน้ำมากเกินไปน้องจะเน่านะคะ คือแล้วน้องก็ถ้าน้องไม่ได้ปรับตัวตั้งแต่แรกในการรับฝนนะคะน้องก็จะมีค่อนข้างมีปัญหาเรื่องรากเน่านะคะ นี่อันนี้ก็สวิตชาร์จปลูกง่ายมากเห็นไหมคะเขาโยงนะคะใส่ลงไปดูระดับดินนะคะ
อย่าปล่อยให้คอ
ให้ดินอยู่ที่ก้านสุดท้ายนะคะเขาจะทำให้ต้นไม่สูงมาก แล้วเวลาเขาติดแล้วเขาจะสวยนะคะทำให้ทรงพุ่มดีค่ะ ไม่ได้สูงมากนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้เห็นไหมคะน้องจะดูดีเลยนะคะเนี่ยทุกคน สวยมากๆเลยอันนี้คือไดโนเคลเนาะ ว้าว แก๊งนี้นะคะทุกคนคือปูเล่นะคะปูเล่สวยมากๆเลยคือแอบซ่อนไว้นะคะยังมีนะปูเล่นะคะทุกคนสวยมาก อันนี้คือต้นเคลที่ล็อตที่แล้วนะคะอึ๊บนี่ ตุ้มเคลนะคะนี่คือตุ้มเคลอันนี้น้องเริ่มบานแล้วแต่ว่าน้องอยู่ในตุ้มนะคะเนี่ยค่ะน้องอยู่ในตุ้มนะคะนี่เห็นไหมคะทรงน้องดีแล้วเดี๋ยวแนนเอาไปปลูกให้ดูเนาะว่าถ้าเราปลูก ก็คือไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอาไปปลูกลงในกระถาง6 นิ้วไปก่อนพอน้องปรับตัวได้แล้วเราค่อย เปลี่ยนน้องลงในกระถาง10 นิ้วในภายหลังนะคะน้องจะสวยเองค่ะ ตอนนี้คือให้น้องไปกินอาหารในกระถาง6 นิ้วก่อนหรือจะปลูกใน10 นิ้วก็ได้ถ้ามีพื้นที่นะคะให้ดูนะคะกระถาง6 นิ้วนะคะเนี่ยค่ะน้องจะงอน้องจะสูงโย่งแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะรอให้น้องแข็งแรงมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนน้องลงในกระถาง10 นิ้วนะคะทุกคน แต่ตุ้มน้องดูนะคะอันนี้คือเอามาจากตุ้มนะคะไม่ได้ใส่ถุงอะไรเลยนะคะแล้วก็วางก่อนค่อยใส่ดินทีหลังค่ะ ใส่ดินลงไป แบบนี้ เดี๋ยวน้องก็จะแข็งแรงก่อนเนาะให้มันสวยๆก่อนนี่เลยแค่นี้พอนะคะ พอน้องปรับตัวได้แล้วสวยแล้วเราค่อยมาให้ปุ๋ยทีหลังใครอยากให้ปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะง่ายมากเลย ง่ายมากเลยถ้าเรารู้ใจเขานะคะดูอะไรใบไหนที่ไม่สวยแบบนี้เด็ดออกนะคะอย่าไปซีเรียสนะคะเพราะว่าเขาแตกยอดใหม่เขาจะสวยกว่าเดิมนะคะ เสร็จแล้วทุกคนเห็นไหมคะง่ายมากอยู่อีกตรงนี้แค่อาทิตย์หนึ่งเขาก็จะบานแล้วค่ะสวยๆเลยนะคะนี่ ปัจจัยสำคัญอยู่ที่การปรุงดินนะถ้าดินดีแล้วปลูกอะไรก็งามเนาะทุกคนโอเคเนาะสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปของแนนนะคะ